สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีเรื่องที่ฟังแล้วน่ากังวลมากๆค่ะ ลองนึกภาพนะคะ มีภัยคุกคามตัวหนึ่ง แอบอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ขององค์กรใหญ่ ๆ ในสหรัฐทำงานเงียบ ๆ เลยนะคะ ขโมยข้อมูลไปเรื่อย ๆ เป็นปี ๆ กว่าจะมีคนรู้ตัว คือมันน่ากลัวมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ เป็นเรื่องที่น่ากังวลจริง ๆ ครับ เพราะเอ่อการที่มันซ่อนตัวได้นานขนาดนั้นมันบอกอะไรเราเยอะเลยเกี่ยวกับความสามารถของผู้โจมตีสมัยนี้
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องมัลแวร์ตัวนี้ละค่ะ ชื่อ Brickstorm กับกลุ่มแฮกเกอร์ที่เชื่อว่าอยู่เบื้องหลัง ชื่อรหัส ยู เอ็น ซี ห้าสองสองหนึ่ง
ครับ ข้อมูลหลักๆ ก็มาจากรายงานของ Google Threat Intelligence Group หรือ จี ที ไอ จี ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้เอง
ค่ะ รายงานนี้ให้รายละเอียดเยอะเลย เราจะมาดูกันว่าเจ้า Brickstorm เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันเข้ามาในระบบได้ยังไง ซ่อนตัวยังไงแล้วทำอะไรบ้าง รวมถึงใครคือเป้าหมาย แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจ โดยเฉพาะที่ว่ามันซ่อนตัวได้นานเป็นปีนี้แหละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ตัว Brickstorm นี่มันคืออะไรคะ
เอ่อหลังๆ นักพัฒนามัลแวร์ชอบใช้กัน เพราะมัน compile แล้วทำงานได้หลายระบบ แล้วก็อาจจะตรวจจับยากขึ้นนิดหน่อยด้วย
อ๋อ ภาษา Go เหรอคะ
ครับ กลุ่มที่ใช้เนี่ย Google เขาให้ชื่อรหัสว่า ยู เอ็น ซี ห้าสองสองหนึ่ง ซึ่งก็มีข้อมูลชี้ว่าอาจจะเชื่อมโยงกับทางจีนนะครับ เป้าหมายหลักก็คือการจารกรรมข้อมูลระยะยาว โดยเน้นไปที่องค์กรในสหรัฐ
แล้วที่บอกว่าเป็น backdoor ความสามารถมันประมาณไหนคะทำอะไรได้บ้าง
โอ้โห มันเหมือนมีดพับสวิตช์เลยครับ คือทำได้เยอะมาก ตั้งแต่เป็น backdoor เปิดรอรับคำสั่งเฉยๆ จัดการไฟล์ในเครื่องเหยื่อได้หมดเลย ลบ สร้าง แก้ไข แล้วก็ยังเป็น dropper คือแอบโหลดเครื่องมืออื่นมาลงเพิ่มได้อีก
ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ อย่างสร้าง SOCKS Relay ได้ด้วย อันนี้เปรียบเหมือนการสร้างท่อส่งข้อมูลส่วนตัวแบบลับๆอะครับทำให้การสื่อสารมันดูกลืนไปกับ traffic ปกติ ตรวจจับยาก แล้วก็เอ่อสั่งรันคำสั่งบนเครื่องเป้าหมายได้โดยตรงเลย หรือที่เรียกว่า Shell Command Execution
โห เรียกว่าถ้าเข้ามาได้นี่คือคุมได้เกือบหมดเลย
ประมาณนั้นเลยครับ คุมได้เยอะมาก
ฟังดูความสามารถเยอะจริง ๆ ค่ะ แต่ที่ทึ่งกว่าคือ มันเข้ามาแล้ว ซ่อนตัวอยู่ได้ยังไงตั้งเป็นปี อันนี้น่ากลัวมาก
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากคือช่องทางการเข้าถึงเริ่มต้น หรือ initial access เนี่ย ทาง จี ที จี เอ เองก็ยังบอกไม่ได้แน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ากลุ่ม ยู เอ็น ซี ห้าสองสองหนึ่ง นี่เขาฉลาดพอตัวครับ ใช้สคริปต์ลบร่องรอยตัวเองตลอดหลังจากเจาะเข้ามาได้
อ๋อ ลบหลักฐาน
ครับ แต่จากพฤติกรรมและเป้าหมายที่เห็น ก็คาดกันว่าน่าจะใช้ช่องโหว่ประเภท Zero Day
Zero Day ที่ยังไม่มีใครรู้ไม่มี patch แค่
ใช่ครับ น่าจะเป็นช่องโหว่บนอุปกรณ์ที่เรียกว่า Edge devices
Edge devices ก็พวก router firewall ที่อยู่ตรงขอบขอบ network ใช่ไหมคะ ทำไมต้องเป็นพวกนี้ล่ะคะ
ถูกต้องครับ อุปกรณ์พวกนี้บางทีก็เป็นจุดที่เอ่ออาจจะการ์ดตกนิดหน่อย เรื่องความปลอดภัยเมื่อเทียบกับเซิร์ฟเวอร์หลักๆ หรือคอมพิวเตอร์ทั่วไป และที่สำคัญมาก ๆ คือ กลุ่มนี้เขาจงใจเล็งเป้าไปที่อุปกรณ์ที่ไม่รองรับ Solution E D R เลย
E D R ที่เป็น Endpoint Detection and Response
ใช่ครับ พวก VMware vCenter หรือ ESXi บางรุ่นเนี่ยอาจจะไม่มี E D R ติดตั้งอยู่ ซึ่ง E D R มันก็เหมือนยามที่คอยดูพฤติกรรมแปลก ๆ บนเครื่อง พอไปเจาะเครื่องที่ไม่มี E D R ก็เหมือนเข้าบ้านที่ไม่มีระบบกันขโมยนั่นแหละครับ
อ๋อ เหมือนหาจุดอ่อนเล็งตรงที่ไม่มีคนเฝ้าเลยนะคะ แล้วพอเข้ามาแล้วทำยังไงถึงซ่อนตัวได้นานขนาดนั้นล่ะคะ
เขาใช้เทคนิคพรางตัวครับ ตัว Brickstorm เนี่ยมันจะปลอมการสื่อสารเวลาคุยกับเซิร์ฟเวอร์ควบคุมหรือ ซี ทู ของมัน ให้ดูเหมือนว่ากำลังคุยกับบริการที่น่าเชื่อถือทั่วๆไปอย่างพวก Cloudflare หรือ Heroku อะไรแบบนี้
อ๋อ ทำให้ระบบตรวจจับแยกไม่ออก
ใช่ครับ มันจะดูเนียนไปกับ traffic ปกติเลย ทำให้พวกระบบตรวจจับความผิดปกติทำงานได้ยากขึ้นมาก เหมือนสายลับปลอมตัวเนียนๆไปกับคนอื่น
สุดยอดเลย แล้วเรื่องเวลาที่ซ่อนตัวเป็นปีนี่ล่ะคะ มีตัวเลขไหมคะว่านานแค่ไหน
ๆ มีครับ แล้วตัวเลขนี่เอ่อเรียกว่าน่าตกใจเลย ค่าเฉลี่ยของ dwell time หรือเวลาตั้งแต่แฮกเกอร์เข้ามาได้ จนถึงตอนโดนจับได้เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม วันครับ
โอ้โห สามร้อยเก้าสิบสาม วัน ปีนิด ๆ เลยนะคะ นั่น
ใช่ครับ ปีกับอีกเกือบเดือน ลองนึกดูว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ้านเราเป็นปีโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย มันน่ากลัวขนาดไหน
ไม่ใช่แค่แอบดูแล้วนะคะ นี่คือฝังตัวอยู่เลยจริง ๆ นานมากค่ะ มีเทคนิคอื่นอีกไหมคะ ที่ช่วยให้มันรอดนานขนาดนี้
มีอีกครับ เขาใช้เทคนิคต่อต้านการตรวจสอบทางดิจิทัล หรือ anti-forensics แบบเต็มที่เลย คือพอทำงานส่วนหนึ่งเสร็จเขาก็จะลบตัว malware Brickstorm ทิ้งจากระบบเลย เพื่อทำลายหลักฐาน
ลบทิ้งเลย
ครับ และที่ร้ายกว่านั้นคือ กลุ่มนี้ไม่เคยใช้โดเมน ซี ทู หรือแม้แต่ตัวอย่าง malware ซ้ำเลยในการโจมตีแต่ละครั้ง
อ้าว ไม่ใช้ซ้ำ
ครับ หมายความว่าถึงเราจะเจอตัวหนึ่งจับทางได้ก็ไม่ได้แปลว่าจะเอาไปใช้หาตัวอื่นๆ หรือป้องกันการโจมตีครั้งหน้าได้ง่าย ๆ เลย มันทำให้การตามสืบสวนยากขึ้นไปอีกเยอะ
โห ทั้งลบล่องรอย ทั้งไม่ใช้ของซ้ำมิน่าล่ะคะถึงตามตัวยากขนาดนี้ แล้วพอเข้ามาซ่อนตัวเงียบๆได้นานขนาดนั้น เป้าหมายจริง ๆ ที่มันลงมือทำคืออะไรบ้างคะ นอกจากแค่แอบดู
เป้าหมายหลักๆ ก็คือการจารกรรมข้อมูลแน่นอนครับ โดยเฉพาะข้อมูลที่เอ่ออาจจะเชื่อมโยงกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ หรือความมั่นคงของจีน อย่างที่ Google เขาวิเคราะห์ไว้นะครับ แต่ขั้นตอนมันก็มีมากกว่านั้นครับ เริ่มจากต้องยกระดับสิทธิ์ตัวเองก่อน คือพยายามให้มีอำนาจควบคุมในระบบมากขึ้น
ยกระดับสิทธิ์
ครับ ในเคสนี้เขาใช้เครื่องมือเฉพาะชื่อ Bricksteal เป็น Java Servlet Filter ติดตั้งบน vCenter เพื่อดักจับพวกข้อมูลยืนยันตัวตนอย่าง username password
อ๋อ ดัก password พอได้ password ก็เหมือนได้กุญแจผีเลยสิคะ ไปต่อได้เลย
ใช่เลยครับ พอได้ credentials มา ก็ใช้มันเคลื่อนที่ไปในเครือข่าย หรือ lateral movement ไปยังเครื่องอื่น ๆ ที่น่าสนใจ และก็ต้องสร้างการคงอยู่หรือ persistence ด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าถึงแม้เครื่องจะ restart malware ก็จะกลับมาทำงานได้อีก
สร้างการคงอยู่ทำยังไงคะ
เทคนิคที่เขาเจอก็อย่างเช่น ไปเปิดใช้งาน S S H บนเครื่อง ESXi เพื่อให้เข้าจากข้างนอกได้ง่าย ๆ หรือไปแก้ไขพวกสคริปต์ตอนเปิดเครื่องอย่าง init dot d หรือ systemd นะครับ ให้มันเรียก malware กลับมาทำงานทุกครั้งที่เปิดเครื่อง
อ๋อ ฝังตัวแบบถาวรเลยนะคะ เห็นว่ามีการทำสำเนา virtual machine ด้วย อันนี้คือยังไงคะ ทำไปทำไม
ใช่ครับ มีการ clone virtual machines V Ms โดยเฉพาะพวก Windows Server V Ms การ clone V M ก็เหมือน copy คอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องออกมาเลยครับ แต่เป็นในรูปแบบไฟล์เสมือน เพื่อที่จะเอาไปรื้อค้นหาข้อมูลลับ หรือ secrets ที่อาจจะถูกฝังหรือถูกลืมไว้ข้างใน
ข้อมูลลับใน วี เอ็ม เช่นอะไรคะ
ก็อาจจะเป็นพวก A P I keys รหัสผ่านต่างๆ ที่นักพัฒนาอาจจะเผลอ hard code หรือทิ้งไว้ในไฟล์ config อะไรพวกนั้นนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วข้อมูลที่เน้นขโมยเป็นพิเศษนี่ พอจะระบุได้ไหมคะว่าเป็นอะไร เห็นบอกว่าเน้นอีเมลกับโค้ด
ใช่ครับ เป้าหมายหลักอันหนึงคือขโมยอีเมล โดยเจาะผ่านระบบ Microsoft Entra ไอ ดี Enterprise Applications ที่องค์กรใช้จัดการ User กับการเข้าถึงบริการ Microsoft นอกจากนั้นความสามารถ SOCKS Proxy ที่เล่าไปตอนต้น ก็ถูกใช้เป็นเหมือนอุโมงค์ลับ เจาะเข้าไปถึงคลังเก็บโค้ด Code Repositories ด้วย
เข้าไปขโมย source code เลยเหรอคะ
ครับ เพื่อขโมย source code หรือข้อมูลสำคัญอื่น ๆ ที่เก็บอยู่ในนั้นแบบเงียบ ๆ เลย
โห การเข้าถึงคลังโค้ดได้นี่อันตรายมากเลยนะคะ อาจจะเป็นความลับทางการค้าหรือทรัพย์สินทางปัญญาสำคัญสำคัญเลย แล้วพอจะบอกได้ไหมคะว่าองค์กรแบบไหนที่ตกเป็นเป้าหลักของกลุ่มนี้ แล้วทำไมต้องเป็นองค์กรเหล่านี้คะ
ครับ จากรายงานเป้าหมายหลัก ๆ ในสหรัฐก็จะเป็นบริษัทเทคโนโลยี สำนักงานกฎหมาย ผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ as a service หรือ SaaS
SaaS ก็คือพวกโปรแกรมที่เราใช้ผ่านเว็บไม่ต้องลงในเครื่องใช่ไหมคะ
Enter หรืองานเอกสารอะไรแบบนั้น
กลุ่มเป้าหมายนี่หลากหลายเหมือนกันนะคะ ทั้งเทค กฎหมายบริการทำไมถึงเป็นกลุ่มนี้คะ มีอะไรเชื่อมกัน
ทาง Google เขาวิเคราะห์ไว้น่าสนใจครับว่า การเจาะข้อบริษัทเทคหรือ SaaS เนี่ย อาจจะช่วยให้ผู้โจมตีได้ข้อมูลไปหาช่องโหว่ Zero Day ใหม่ ๆ ได้เอง ส่วนการเจาะผู้ให้บริการอย่าง SaaS หรือ บี พี โอ เนี่ย มันอันตรายกว่านั้นอีก คืออาจจะใช้เป็นบันไดเพื่อโจมตีลูกค้าของบริษัทเหล่านี้ต่อไปได้
อ๋อ เป็น supply chain attack แบบหนึ่ง
ใช่ครับ คล้ายๆ แบบนั้น เจาะที่เดียวกระทบเป็นทอด ๆ เลย โดยเฉพาะกับองค์กรลูกค้าที่อาจจะไม่มี อี ดี อาร์ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เขาเล็งอุปกรณ์ไม่มี อี ดี อาร์ ตั้งแต่แรก
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนวางแผนระยะยาวเลยนะคะ แล้วมีเป้าหมายเป็นบุคคลกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ ข้อมูลชี้ว่า ยู เอ็น ซี ห้า สองสองหนึ่ง เขาจะให้ความสำคัญกับพวกนักพัฒนา developers ผู้ดูแลระบบ administrators เป็นพิเศษ
เพราะคนกลุ่มนี้เข้าถึงระบบสำคัญได้เยอะ
ถูกต้องครับ แล้วก็รวมถึงบุคคลที่มีข้อมูลเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงของจีนด้วย
แล้วกลุ่ม ยู เอ็น ซี ห้าสองสองหนึ่ง นี่ ถือว่าเป็นหน้าใหม่เลยหรือเปล่าคะ หรือว่าเคยมีผลงานเอ้ยประวัติมาก่อน
ไม่ใช่หน้าใหม่ครับ กลุ่มนี้เอ่อเคยมีประวัติใช้ช่องโหว่ Zero Day ของผลิตภัณฑ์ Ivanti มาก่อนนะครับ
Ivanti ที่เป็นซอฟต์แวร์จัดการ ไอ ที
ใช่ครับ ตอนนั้นใช้โจมตีหน่วยงานรัฐบาลหลายแห่งเลย โดยใช้มัลแวร์ที่เขาสร้างเองชื่อ Spawnen กับ Zipline แสดงว่าเขามีฝีมือทางด้านหาช่องโหว่แล้วก็สร้างเครื่องมือเองมาสักพักใหญ่แล้วครับ
เป็นกลุ่มที่เก่งแล้วก็ทำงานต่อเนื่องจริง ๆ นะคะ ทีนี้พอรู้ว่ามันอันตรายแล้วก็ตรวจจับยากแบบนี้ พอจะมีวิธีรับมือหรือเครื่องมืออะไรมาช่วยได้บ้างไหมคะ
ครับ ทาง Mandiant ซึ่งตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Google Cloud เขาก็พยายามช่วยนะครับ โดยได้ปล่อยสคริปต์สแกนเนอร์ฟรีออกมา สคริปต์ตัวเนี้ยจะใช้ Vyra Rules ซึ่งเหมือนเป็นลายเซ็นดิจิตอลที่ออกแบบมาเพื่อจับมัลแวร์โดยเฉพาะ เพื่อค้นหา Brickstorm บนพวกอุปกรณ์ Linux และ บี เอส ดี ที่มักจะเป็น Edge devices
อ๋อ ใช้ Viral Rules
ครับ แล้วก็มี Vyra Rules สำหรับตรวจจับตัว Bricksteal กับ SlayStyle ซึ่งเป็น malware อีกตัวที่เกี่ยวข้องกันให้มาด้วย
ฟังดูดีเลยค่ะ มีประโยชน์มาก แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอะไรที่เราควรรู้ไว้ไหมคะ
มีข้อควรระวังสำคัญเลยครับ คือทาง Mandiant เองเขาก็ย้ำว่าสแกนเนอร์ตัวนี้อาจจะตรวจไม่พบ Brickstorm ทุกเวอร์ชันนะครับ เพราะแฮกเกอร์ก็อาจจะปรับแก้โค้ดไปเรื่อยๆ
อ๋อ อาจจะเจอไม่หมด
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ได้รับประกันว่าจะเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป ที่สำคัญอีกอย่างคือสแกนเนอร์ตัวนี้ไม่ได้ตรวจสอบกลไกการคงอยู่หรือ persistence ที่ผู้โจมตีอาจจะฝังเอาไว้ และก็ไม่ได้แจ้งเตือนด้วยว่าอุปกรณ์ไหนยังมีช่องโหว่ที่ยังไม่ได้อัปเดต patch ซึ่งอาจจะเป็นประตูให้เขากลับเข้ามาใหม่ได้อีก
สรุปคือถึงจะมีเครื่องมือช่วย ก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะ ที่จะป้องกันหรือจับให้ได้หมดจด
ถูกต้องครับ ความท้าทายหลักๆ ก็ยังอยู่ที่การที่มัลแวร์มันเล็งเป้าไปที่อุปกรณ์ที่มักจะไม่มี อี ดี อาร์ ทำให้เราขาดการมองเห็นตรงนั้นไป บวกกับการใช้เทคนิค anti-forensics แล้วก็การไม่ใช้ ซี ทู หรือ มัลแวร์ซ้ำๆเนี่ย มันยิ่งทำให้การตามรอยการป้องกันล่วงหน้ามันยากมากๆครับ
ค่ะ ชัดเจนเลยว่าเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนจริง ๆ สรุปแล้วสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้เกี่ยวกับ Brickstorm และ ยู เอ็น ซี ห้าสองสองหนึ่ง เนี่ย ก็คือภัยคุกคามทางไซเบอร์ยุคนี้ มัน ซ่อนตัวเก่งขึ้น นานขึ้น เนียนขึ้นจริง ๆ การโจมตีไม่ได้มองแค่คอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์แล้ว แต่อุปกรณ์รอบๆอย่างเราเตอร์ firewall หรือระบบที่ไม่มี อี ดี อาร์ ก็กลายเป็นเป้าสำคัญไปแล้ว
ครับผม
แล้วก็กลยุทธ์การเลือกเหยื่อก็ดูฉลาดมองผลระยะยาวด้วย การตรวจจับก็เลยยังเป็นเรื่องท้าทายมากๆ
ใช่ครับ เรื่องนี้มันตอกย้ำเลยว่าเราต้องมองความปลอดภัยแบบองค์รวมจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องขององค์กรใหญ่ ๆ อย่างเดียวแล้ว แต่มันสำคัญกับทุกคน เพราะมันชี้ว่าเราต้องใส่ใจความปลอดภัยของอุปกรณ์ทุกชิ้นในเครือข่าย ไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทำงาน
ทุกชิ้นจริง ๆ นะคะ
ครับ แล้วก็ต้องตระหนักถึงความเสี่ยงในห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain ด้วย เพราะการโจมตีผู้ให้บริการแค่เจ้าเดียวเนี่ยมันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างได้เลย
เป็นประเด็นที่ต้องกลับไปคิดเรื่องมาตรการป้องกันกันจริงจังเลยค่ะ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ จากข้อมูลที่ว่ากลุ่ม ยู เอ็น ซี ห้าสองสองหนึ่ง เนี่ย เขาสนใจพวกนักพัฒนากับคลังเก็บโค้ดเป็นพิเศษ นอกจากเป้าหมายเรื่องขโมยข้อมูลที่เราเห็นกันชัดๆ แล้วเนี่ย อะไรอาจจะเป็นเป้าหมายระยะยาวจริง ๆ ของเขากันแน่คะ มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่า เขาพยายามจะแอบฝังช่องโหว่เล็ก ๆ หรือ backdoor อะไรบางอย่างไว้ใน source code เพื่อรอใช้ประโยชน์ในอนาคต หรืออาจจะเป็นแค่การศึกษาทำความเข้าใจกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์ของเป้าหมาย เพื่อวางแผนโจมตีที่มันซับซ้อนกว่าเดิมในวันข้างหน้า คุณคิดว่าไงคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ แล้วก็เอ่อเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนว่าเกมแมวจับหนูในโลกไซเบอร์เนี่ย มันลึกซึ้งซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย การป้องกันมันก็เลยต้องมองไปข้างหน้า ต้องคิดให้รอบด้านมากขึ้นกว่าเดิมจริง ๆ ครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกแล้วก็การวิเคราะห์ที่เข้มข้นมากๆ วันนี้ หวังว่าการพูดคุยของเราจะเป็นประโยชน์ ช่วยให้เห็นภาพความท้าทายด้านความปลอดภัยไซเบอร์ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกประเด็นอื่น ๆ ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ